ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อะไรที่เราไม่รู้ เออ แล้วเราไปพูดเนี่ย ก็ก็ถือว่าผิดได้นะนึกออกใช่ไหมคือเราไม่รู้ไม่เห็นอ่ะ จริงๆอ่ะตามหลักความจริงคือจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ถูกไหมแต่เราไปพูด ในสิ่งที่เราไม่รู้ เออ อันนี้มันก็มาทำร้ายเราได้เหมือนกัน เออทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก ก็อย่างที่บอกไงอะไรนึกได้ก็บอก อะไรนึกไม่ได้ก็มันยังนึกไม่ออกอ่ะเออ
แต่มันช้าจังเลยนึกได้
พี่พี่ลองไปโดนเหตุการณ์แบบหนูนะเออ แล้วพี่ก็ลองมานั่งแบบคนคนไม่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็คงจะไม่เข้าใจ
ผลที่คืนด้วยเหตุผลสองอย่างหนึ่งเพื่อให้การสอบสวนสิ้นกระแสความตัดข้อยุ่งยากออกไปให้เกิดความ การอำนวยความยุติธรรมอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดไม่มีการเสียหายใดๆไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกกลับไปทำเต็มรูปแบบแล้วกลับมาใหม่นะครับก็เท่านี้เองนะครับแต่ถ้าฟ้องแล้วเราพิจารณาในชั้นนี้ว่าถ้าฟ้องไปวันนี้นะ มันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายต่อความยุติธรรม ตรงนี้ต่างหากที่เราเราห่วงว่า ถ้าเราส่งไปวันนี้ สมมุติว่าจำเลยให้การรับสารภาพ คำตัดสินของศาลที่เสร็จเด็ดขาดเนี่ยหากปรากฏข้อเท็จจริงใหม่มันไม่สามารถจะรื้อร้องฟ้องได้อีกเพราะมันเป็นฟ้องซ้ำนั่นประเด็นที่หนึ่งถ้าหากเกิดเจอข้อหาหนักกว่านี้ก็ทำไปไม่ได้
คุณผู้ชมครับเรายังคงติดตามคดีของเอาสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังตื่นเต้นนะดูข่าวเนี่ยคือต้องบอกว่าเรายังคงติดตามคดีของแตงโมกันต่อนะครับและต่อจากเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยกระติกนายศิระแล้วก็ทนายกบเนี่ยได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี
ไม่สวัสดีกันเหรอคุณผู้ชมเหรอ สวัสดีค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เข้าไปรับสารภาพให้คดีการคำว่าเท็จนั่นเองหนิง
อ่ะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะก็ได้ออกมาแถลงข่าวค่ะ คดีของกติกเนี่ยเอ่อก็คือง่ายๆพูดตรงก็คืออ่ะไม่รับสำนวน
อืม
ให้ตำรวจกลับไปพิจารณาสำนวนใหม่แล้วส่งฟ้องมาพร้อมกันกับคนบนเรือทั้งห้าคนมันก็เลยมีเสียงพี่เพเค
อืม
แตกออกสองฝั่ง นะชาวเน็ตแตกออกสองฝั่งในฝั่งแรกคือ
ว่า
ทำไมอัยการไม่รับฟ้องมีอะไรหรือเปล่าไปเข้าใจอัยการว่าอัยการต้องมีอะไรนอกในไหม
อืม อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า ตำรวจ ควรที่จะรวบรวมข้อมูลที่มันชัดเจนกว่านี้ทำไมส่งฟ้องแค่คนเดียว
อืม
อ่ะแต่กรณีที่ส่งฟ้องแค่คนเดียวเนี่ยเราเข้าใจว่าเพราะเป็นคนเดียวที่รับสารภาพ ถูกไหมแต่ทั้งหมดคนบนเรือเนี่ยสี่คนเนี่ยเขายังปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่อ่ะวันนี้เรื่องราวเดี๋ยวเราจะไปคุยในเรื่องนี้นะคะถึงรายละเอียดที่ลึกในแง่กฎหมายลงไปหน่อยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
เข้าใจ ทนายเอกสวัสดีครับประธานเครือข่ายอาทีมงานลงขอดูตำแหน่งทนายเอกหน่อยทีมงาน
พี่เอกของเราค่ะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมด้วยทนายเอกสวัสดี
พี่เอกสวัสดีค่ะ
พี่เอกเปิดเสียงหน่อย
พี่เอกเสียง
กดเสียงหน่อยกดเสียง มาไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษ
เย
พี่เอกสวัสดีค่ะ
ครับลืม้เปิดเสียงครับ
โอ้ย
ทนายเอกถามก่อนอย่างการที่กระติกเนี่ยให้การรับสารภาพในข้อกล่าวหาที่เขาบอกว่าให้การเท็จพอพูดอย่างนี้ปั๊บอ่ะมันจะมีประโยชน์อะไรไหมต่อคดีของแตงโมเนี่ยทนายเอก
อืมมีประโยชน์มากเลยสิแสดงว่าอย่างแรกเลยนะคุณอาจจะสำนึกผิดจริงหรือคุณกลัวจะติดคุกคุณก็เลยต้องชิงรับสารภาพก่อนแต่อันนึงครับมันทำให้เรารู้ว่ามีการดื่มไวน์บนเรือเนี่ยหกขวดไม่ใช่สามขวด
อืม อืม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ออกมาจาก ปากคนรอบข้างปากของทนายที่ปรึกษากฎหมายของคุณกติกทำให้เราสามารถรู้ได้ว่ามีการดื่มถึงขนาดนั้นแล้วปกตินะดื่มกันขนาดหกขวดเนี่ยมันต้องเมามากเลยนะ
อ่า ทนายเอกเดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้ามาเอาจริงอันนี้ผมอันนี้ขอถามภาษาชาวบ้านเลยนะอันนี้ไม่รู้จริงๆไม่ใช่สามขวดเป็นหกขวดแล้วถ้าเมามากเอาแล้วไงต่ออ่ะเขาสามารถจะจะฟ้องจะเรียกร้องอะไรได้
เออ
คือถ้าเขาเมามากเนี่ยมันก็จะเป็นพฤติการประกอบกันในเรื่องของคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อ
ว่าความปืระมาทของคนขับเรือของคนรอบข้างเนี่ย
ม
มาจากการที่เมาแอลกอฮอล์แต่คำว่าเมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์อีกมีแค่พฤติการประกอบว่ามีการดื่มกันปริมาณขนาดนี้
อืม
มีแค่นั้นเองครับเพราะว่าเรามีความผิดพลาดอย่างแรกก็คือเราไม่ได้ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์หลังจากที่คุณแตงโมหล่นเรือทันทีไว้ในวันแรก
เออ
อืม
พี่เอกคะถามอย่างนี้ในกรณีที่ตัวคุณกติกเองเนี่ยออกมารับสารภาพว่าตัวเองอ่ะให้การเท็จเราอยากรู้จริงๆว่าในสำนวนที่พูดคำว่าให้การเท็จเนี่ยมันมีแค่เรื่องเอ่อจากดื่มสามขวดเป็นดื่มหกขวดแค่นั้นเลยใช่ไหมคะ
มีแค่นั้นเลยครับตัวอื่นยังไม่พบแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่าทำให้ทางอัยการนนทบุรีท่านมองว่าคุณกติกเนี่ยมีแค่นี้จริงหรือเปล่าถ้ามันมีมากกว่าการให้การเท็จแค่เรื่องของปริมาณไวน์ที่ดื่มกัน
อ้าว อืม
ตอนหลังอัยการจะไปฟ้องไม่ได้แล้วนะสมมุติว่า พอสืบไปสืบมามีหลักฐานใหม่ปรากฏ
อืม อืม
ว่าคุณกติกเนี่ยมีความผิดในข้อหาอื่นด้วยคุณกติกก็หลุดเลยนะ
อืม
หมายหมายความว่าไงทนายเอก
หมายความว่ายังไงทำไมถึงฟ้องซ้ำไม่ได้ถ้าสมมติว่าเรามีหลักฐานเพิ่มขึ้นอ่ะเพราะอะไรถึงฟ้องซ้ำไม่ได้
หลุด แล้วทำไมหลุดเออ
ทนายเอกค่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมคะ
ครับ อ่าได้ยินแล้วครับ
อันนี้ถามจริง
ถามนิดนึงทำไมถึงฟ้องซ้ำไม่ได้ถ้ากรณีเรามีหลักฐานเพิ่มขึ้นอีก
ตบมันเป็นหลักสากลโลกเลยนะครับ เป็นหลักตามหลักสิทธิมนุษยชนเลยว่าคนที่กระทำความผิดหนึ่งครั้งสมควรจะต้องถูกขึ้นศาลแค่ครั้งเดียว คนทำผิดหนึ่งครั้งจะไปขึ้นศาลสองครั้งสามครั้งไม่ได้
อ่า
เพราะเขาถือว่าเขาได้รับโทษแล้ว
อืม
อ่า ฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยการที่อัยการไม่รับฟ้องเนี่ยมันเหมือนมันเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับทางเจ้าหน้าที่ไหมว่าเฮ้ยคุณทำงานให้มันละเอียดกว่านี้ให้มันพิจารณาข้อ ข้อความหรือว่าพยานหลักฐานให้มากกว่านี้มันเป็นการส่งสัญญาณของอัยการไปให้ตำรวจไหม
ถ้าเราพูดภาษาสุภาพสุภาพแบบผู้ดีผู้ดีนะ เราก็ไม่อาจก้าวล่วงการทำงานของท่านตำรวจได้ อยากให้ไปตรวจสอบเพิ่มหน่อยว่ามีข้อหาแค่นี้ไหม แต่ถ้าเอาภาษาแบบ อย่างอย่างผมนะปากแมวแมวหน่อยก็จะบอกว่า เออ ช่วยกลับไปทำมาใหม่ได้ไหม มันยังไม่เห็นเลยว่าแตงโมตายจากอะไร อยู่ๆคุณจะเอากระติกขึ้นมาบอกให้การเท็จแล้วก็เอาไปให้ศาลลงโทษจำคุกเนี่ยอัยการขอดูก่อนได้ไหมว่ากระติกอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประมาทเลินเล่อทำให้แตงโมตายจริงๆ เอาทั้งห้าคนมาหาอัยการก่อน แล้วเดี๋ยวอัยการจะตัดสินใจเองว่าจะฟ้องยังไงต่อ เพราะตอนนี้เองเนี่ย ผมเชื่อว่าทนายความหลายคนก็งง ว่าคุณแจ้งข้อหามาสามคนเนี่ยคุณจะพิสูจน์ยังไงในศาล
อือ อือ
เพราะงั้นเนี่ยต้องให้อัยการใช้ดุลพินิจก่อน และที่สำคัญ ข้อหาที่จะต้องโดนเพิ่มเนี่ยจะมีใครโดนเพิ่มหรือเปล่าอัยการจะเป็นคนสั่งทางพนักงานสอบสวนอีกทีนึง อย่าเพิ่งมาตัดตอนอัยการแค่นี้ เพราะตำรวจยังไม่ได้ชี้มาให้ท่านอัยการท่านดูเลย
อือ
ว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
อืม
เป็นอุบัติเหตุหรือเป็นฆาตกรรม
อือ
เอาสำนวนหลักมาให้ดูก่อน อย่าเพิ่งเอาสำนวนอื่นมาให้ดู เพราะสังคมเขาสนใจมากๆไม่ได้ว่าตำรวจเลย
อ่า อ่า ไม่ได้ว่าอ่ะแล้วอย่างกรณีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายวันเนี้ยที่เห็นบอกว่าคุณแม่คุณแม่พนิดาจะไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม
อืม
อันนี้ พี่เอกพอจะทราบไหมคะได้คุยกับทนายเดชาไหมว่าจะมีใครโดนแจ้งเพิ่ม
อย่างแรกเลย อย่างแรกเลยนะ ไปเรื่องหมิ่นประมาทนี่แหละที่คุณแม่ไปโดนโพสต์ทางโซเชียลโจมตีอย่างที่สอง
อืม
ถ้าจะมีการแจ้งข้อหาคนบนเรือเพิ่ม ถ้าจะมีนะครับ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นคุณกติก
อ่า ข้อหาอะไร
คิดว่านะ
ทนายเอกคิดว่าน่าจะเป็นข้อหาอะไรอันอันนี้เราคิดเอาเองนะประมาณการเอาเอง
ครับ น่าจะเป็นข้อหาเรื่องของทำลายหลักฐานในคดีอาญา โดยโดยลักษณะของการแบ่งหน้าที่กันทำเอ่อ
อืม
ปอกับทางจ๊อบโยนขวดไวน์แก้วไวน์ทิ้ง แล้วก็ให้กติกมาให้การกับตำรวจว่าไม่มีแก้วไวน์ขวดไวน์นะ
อืมอ่ะเอาอย่างนี้
อืม
อาจจะเป็นข้อหานี้หรือเปล่านี่นี่คือสิ่งที่รอคาดการณ์อยู่นะแต่หลักๆเลยเนี่ยหมิ่นประมาทแน่นอนครับใครที่เข้าไปคอมเมนต์ว่าคุณแม่เนี่ย
ครับ
โดนแน่นอนฮะ
อ่ะโอเคทนายเอกครับงั้นถามนิดนึงว่าไอ้การกระทำของกระติกเนี่ยคือตอนเนี้ยถ้าเกิดคนมองจากข้างนอกจะเรียกว่าเป็นการตัดช่องน้อยแต่พอตัวหรือเปล่าเพื่อที่จะถูกกันให้เป็นพยานอันเนี้ยทนายเอกคิดว่าเป็นไปได้ไหม
ถ้าคนจะเป็นพยานนะมันก็ควรจะออกมาเป็นพยานตั้งแต่วันแรก
อื
หรือทำตัวให้มันปกติให้การโดยที่ไม่ต้องเตรียมไอ้อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพยานอันเนี้ยคือกลัวความผิดก็เลยต้องออกมากลับคำให้การในภายหลังว่าไม่ได้ให้การแบบนั้น
ม
แต่มุมหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าที่สามารถมีการออกหมายจับหรือมีการแจ้งข้อกล่าวหาคนที่หกได้ซึ่งเป็นกุนซือบนเรือเนี่ย
อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกติกนี่แหละที่เป็นคนให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่ตำรวจว่ามีบุคคลคนนี้มาแนะนำเสี่ยมสอนให้ต้องเบิกความแบบนั้นแบบนี้จนทำให้คดีเนี่ยมันพลิกออกไปกลายเป็นแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
อืม ทนายเอกพูดถึงเรื่องกุนซือบนเรือเนี่ยนะวงในเนี่ยที่เขาก็เล่าเล่ากันเลยนะบอกว่าโอเคแหละที่วันนี้มันเป็นข่าวออกไปแล้ว มีคนชื่อเอ็มสองคนใช่ไหมที่เขาบอกมีคนชื่อเอ็มสองคนแต่วงที่มันในลึกลงไปอีกเนี่ยนะ เขาก็บอกว่าคนที่ชื่อเอ็มสองคนเนี่ยยังมีคน ที่เป็นผู้หญิง ไม่พอพานก็พอสำเภาอันนี้ทนายเอกพอจะได้ยินมาไหม แล้วคนนี้
ในการให้คำในการให้คำปรึกษาของทนายแต่ละกลุ่มหรือว่าของแต่ละที่เนี่ยมันย่อมไม่ใช่เป็นการทำแบบคนเดียวอยู่แล้วเพราะงั้นก็จะมีทีมงานอ่ะอย่างของผมเนี่ยผมก็จะมีทีมงานเข้าไปคุยผมเชื่อว่าวิธีการทำงานน่าจะไม่ต่างกันมากทีนี้จะบอกว่ามีตัวละคร A B C D ก็เป็นไปได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคำแนะนำเนี่ยมาจากทนายความมาจากนายเอ็มที่มารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันก่อนนี่แหละเป็นคนที่แนะนำให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้หนึ่งสองสาม
อืม อืม
อืม
สี่ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็ยังแปลกใจนี่นี่ผมยังงงนะงงตรงไหนรู้ไหม ทุกคดีไม่เคยเห็นตำรวจกลัวการเปิดชื่อ ผู้ต้องหาในคดีขนาดนี้มาก่อน
อืม
อ่ะอันนี้จริง และอีกอันหนึ่งนะพี่เอกคือถ้าพูดว่าที่เราไปตามข่าวกันตอนเนี้ยเขาบอกว่าจะไม่ว่าเป็นจะเอ็มหรือจะไอ้ข่าววงในที่หญิงได้มาไม่พอผู้หญิงที่เป็นพอสำเภาหรือพอพานเนี่ยเขาบอกว่าไปใน ตอนช่วงตีสามหนึ่งรอบแล้วก็ไปที่ร้านอาหารแถวแถวราชพฤกษ์อีกหนึ่งรอบประเด็นตรงนั้นเนี่ยมันต้องมีกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านอาหารถ้าไปในที่สาธารณะขนาดนั้นเนี่ย ทำไมถึงไม่เอากล้องวงจรปิดอันนั้นเนี่ย ออกมาเช็คว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครจริงๆมันหาไม่ยากเลยนะที่บอกว่าเป็นกุนซือแล้วก็ตอนนี้ใช้อักษรย่อกันเนี่ยจริงๆมันหาตัวไม่ยากเลยหรือแม้กระทั่งพนักงานเสิร์ฟที่อยู่ในร้านอาหารแถวราชพฤกษ์นั้นหรือแถวย่านเอกมัยตอนกลางคืนหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องมีตรงนี้เนี่ยในสำนวนมันมีไหมทนายเอกพอจะได้คุยกับทนายเดชาไหม
มันมีหมดแหละครับ เพราะว่าตำรวจเข้าไปตามเก็บมาหมดเนื่องจากว่าการจับ
อ่ะแล้วทำไมเขาถึงเขาถึงต้องต้องกลายเป็นปกปิดชื่อกุนซือแบบชนิดที่ดูเหมือนแบบโอ้โหเป็นผู้ทรงอิทธิพลขนาดนั้นนะมันปกปิดไปเพื่ออะไร
คนแรกเป็นทนายความ คนที่สอง เป็นคนที่สูงกว่าทนายความสองขั้น ที่ทนายตั้มออกมาพูดก็คือเป็นผู้พิพากษา
อ่
อืม
คนที่สามคือทนายตั้มเอง
า
อืม
แล้วแล้วยังไงอ่ะพอมันออกไปในแนวนี้เนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าประชาชนก็ยังคงเข้าใจว่า ถ้าคนที่มีอำนาจในการใช้กฎหมายเป็นผู้ทำผิดกฎหมายซะเอง คดีมันไม่มีทางจบลงง่ายๆเลยต่อให้สุดท้ายแล้วนะ ขึ้นศาลพิพากษา ความสงสัยหรือความที่ยอมรับไม่ได้ของประชาชนมันก็มีเยอะมากอะทนายเอก
อืม ในเรื่องความสงสัยเนี่ยเราคงจะไปห้ามคนไม่ได้ แต่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะหาวิธีการอธิบายให้คนเข้าใจและยอมรับได้ แต่การเข้าใจและยอมรับเนี่ยตอนนี้เราเห็นว่าทางท่านอัยการเนี่ยทำงานในเชิงรุกนะ คือพยายามชี้แจงให้สังคมเข้าใจ ไม่ใช่โยนทุกอย่างไปให้ศาล พยายามให้ทุกอย่างมันเคลียร์ อย่าลืมนะครับ เราเคยมีบทเรียนมาแล้วจากในคดีรถเฟอร์รารี่ชนรถตำรวจเสียชีวิตปัจจุบันคดีก็ยังไม่ถึงศาล
อืม
เราคงไม่อยากเห็นกระบวนการยุติธรรมที่มันเน่าแบบในคดีนั้นๆ ในคดีของคุณแตงโมเนี่ย หลายๆอย่างน่าสนใจและมันมีความผิดปกติและมันบิดเบี้ยวเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ
อืม
พนักงานสอบสวนเองก็มีประเด็นหลายๆอย่างที่ยังสงสัยกันอยู่เหมือนกัน เชื่อไหมครับ การแจ้งข้อกล่าวหาคุณกติกเนี่ย ตำรวจก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกคนนะ
อืม ยังไงคะทนายเอกไม่เห็นด้วยทุกคนยังไง
คือเขายังมองว่าการแจ้งข้อกล่าวหาคุณแซนหรือคุณกติกเนี่ยเขามองว่ามันควรเป็นข้อหาอื่นหรือไม่ควรแจ้งเลยหรือเปล่า มันเป็นมุมมองทัศนคติของนายตำรวจที่ทำงานกันมาแล้วมีความเห็นแย้งกัน เพราะงั้นตอนนี้มันไม่ได้เป็นทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อสุดท้ายเนี่ยผู้บังคับบัญชาตัดสินใจแจ้งข้อหาก็ต้องเดินหน้าลุยต่อไป พอลุยต่อไปปุ๊บอัยการก็เลยตีสำนวนกลับมาแค่นั้น
อืม
อืม
เอง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วต่างคนต่างความคิดนะงี้ทนาย
อืม
ครับ
เอกก็ถามได้ไหมว่าถ้าเราจะพูดถึงกระติกเราจะพูดถึงกระติกแบบไหนบ้างถึงจะไม่โดนฟ้องหรือว่าไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาท
การที่เราพูดถึงคุณกระติกเนี่ยแล้วทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง ถ้าเราไปยืนยันข้อเท็จจริง อย่างเช่นนะ ว่าเธอเป็นคนเลวคนชั่วอย่างเงี้ย มันก็เป็นการหมิ่นประมาทเธออยู่แล้ว แต่การแสดงความคิดเห็นต้องยึดหลักอย่างหนึ่ง แสดงความเห็นโดยสุจริต ติชมโดยสุจริต ไม่มีอคติ ติชมไปตามสิ่งที่เห็นที่ที่ควร แต่ก็ต้องไม่ละเมิดสิทธิของเธอ แต่ล่าสุดนะที่ฟังมาเธอไม่ได้จะฟ้องพิธีกรนี่ เธอจะไปฟ้องคุณแอนนา เออ
ฟังไว้หนึ่งฟังไว้
คุณแอนนา
งั้นถามนิดนึงกรณีคุณกติกแน่นะ ดูสินึกไม่ออกเลยจะถามนะ
เดี๋ยวพี่ถามเองยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เมษา
ไม่ไม่ไม่ อ่ะอ่ะคุณคุณ
ทนายเอกยี่สิบสี่เมษาปิดคดีไหมจบไหม
ผมเชื่อว่าไม่จบ
ไม่จบหรอก
ไม่จบหรอก เพราะว่ายังมีหลายอย่างที่ต้องชี้แจงให้ทราบให้อธิบายให้กระจ่างก่อน เอาตอนเนี้ยให้อัยการเขาพอใจในสำนวนที่ตำรวจทำมาก่อน
อืม อ่ะ
แล้วคิดสภาพนะ เอาสำนวน หลายลังไปให้อัยการท่าน อัยการอ่านวันเดียวไม่หมดหรอกครับ ต้องใช้เวลา
อืม พี่เอกกลับมาที่คุณกติกอีกหน่อยนึงในกรณีที่บอกว่าจะฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ่ะ สุดท้ายหนึ่ง
คือเอาพูดตรงๆอะนะคนในสังคมทุกวันนี้เนี่ยคุณกติกออกมารับสารภาพละหนิงว่าในสังคมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเบาลงเพราะว่าเขาออกมารับสารภาพว่าเขาให้การเท็จแต่ปรากฏว่าไอ้กรณีที่พูดว่าให้การเท็จเนี่ยมันเป็นแค่ให้การเท็จแค่ว่าจากดื่มไวน์สามขวดเป็นหกขวดมันไม่ได้ทำอะไรให้ตอบโจทย์ของสังคมอ่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสังคมต้องการแค่ว่าแตงโมเสียชีวิตเพราะอะไรกติกรู้อะไรบ้างและเห็นอะไรบ้างอันเนี้ยหนิงว่าน่าจะเป็นอะไรที่ฝากพี่ไปบอกทนายเดชาแล้วก็ไปบอกเขาด้วยแล้วกันเนอะ ใช่ไหมเพราะจริงๆโจทย์เลยเนี่ยโจทย์ของสำหรับคุณกติกเลยที่ทุกวันนี้ยังโดนอะไรในสังคมอยู่เนี่ยแล้วคุณกติกเองก็บอกว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจเขา
ก็ ก็บอกอยู่ อืม
ทำไมทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจเขา ประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้คุณกติกต้องตอบโจทย์สังคมให้ได้ก่อนว่า แตงโมตกเรือเพราะอะไร
อันนี้หนิงอยากจะให้ทนายเอกไปบอกคนอื่นใช่ไหม
ใช่
โอเคจบแค่นั้นแหละ
เนอะ เนอะแตงโมตกเรือเพราะอะไรแล้วสิ่งที่คุณรู้อ่ะที่มันซับซ้อนกว่าแค่ว่า ดื่มไวน์จากสามขวดเป็นหกขวดมันคืออะไรตรงนั้นน่ะคุณต้องรู้ดีถ้าคุณตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคุณจะเคลียร์ปัญหาการที่ว่า คุณไม่รักเพื่อนอ่ะได้แน่นอนเพราะตอนนี้สังคมตีแค่ว่าคุณไม่รักเพื่อน
โอ้โห อืม
ถ้าคุณเป็นเพื่อนที่ แตงโมสลักชื่อบางอย่างอยู่ตรงแขนเนี่ย คุณต้องตอบตรงนี้ให้ได้แล้วคุณจะเดินได้อย่างสง่าผ่าเผยเลยอันนี้พูดเลย
อ่ะฝากด้วยนะครับทนายเอกนะขอบคุณมากที่
ฝากนะ
ครับครับ
ให้เกียรติกับคุยแซ่บโชว์นะครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทนายหนิงด้วยนะครับผม
โอ้ยนี่แต่แขกรับ
คุยแซ่บโชว์ดูเสร็จแล้วจะต้อง
กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊ง
คุย
แซบโชว์ฝากด้วย พี่น้อง
โอ้ยกูไม่ต้องร้องกันเลย ให้กูร้องมั่งให้กูเกิดมั่งไงโน่
เอาเอาเอาอีกอ่ะลองหน่อย
คุย
แซบโชว์ดูกันนะครับ